ขนมไข่นกเจ้า ขายจะได้นี่ ขายทีละร้อยเยนไง โอ้ ร้อยเยนได้เยอะ ขนมไข่นกเจ้า <laughs> หมากฝรั่ง หมากฝรั่ง ป้าดาวก็เล่นอย่างกับละอ่อนก็แล้ววะ เอา อะ เที่ยวมกะมกะมกะ มาพลังมาพลัง เดี๋ยวกันนะเจ้าเอาใส่ถุงกันเนอะ ยอดทำเจ้า เอาแหมน้อยพอกิน ใครจะอยากได้น้อยได้น้อยเอาเงินหยอดเอาเจ้า ข้างละร้อยเยนร้อยเยน ประมาณสามหกบาทนะเจ้าน่ะ อ่า จะหกจะเจ็ดบาทสองข้าง เนี่ย สี่สิบห้าสิบบาทแล้วเจ้านั่นน่ะ หกสิบบาทแล้วก็หา นี่เจ้ายอดนี่เจ้า เจ้าดาวทำอะไร ซื้อขนมเจ้า หมากพลัง หมากพลังกับช็อกโกแลต นี่ละเจ้าเทกันนี่ อืม นี่ได้เลย เห็นก็เห็นก็ได้เยอะแหละพอละเจ้า ลงไปแอวใต้ดินเจ้า มาแอวอาพันตีเนาะ ห้างอาพันตีใกล้ๆบ้านนี่แหละเจ้า ไปใต้ดินเนาะ ใต้ดินต้องลงชั้นสองเจ้า เมินนานแล้วไม่ได้มาใต้ดินเนาะ เกือบสองปีแล้วก็หาเนี่ยป้าดาไม่ได้มาเนี่ย <laughs> โอ้ร้านขายหวยเนี่ยเจ้า ซื้อหวยจังน้อยกะถูกรางวัลที่หนึ่งหูเนาะ จะไปซื้ออันเข้า ไปซื้อเข้า ไปซื้อพัก จะไปดูพักบุ้งว่ามีหมี ว่าโอ้แล้วเจ้าอายแบบเนาะ <laughs> ไม่พูดไม่คุยแล้วค่ะ อายเขาอายเขา คนเดินเยอะเจ้า ปิ้น โอ้ต้องเดินไปอีกไก่หน่อย ต้องเดินไปอีกนิดนึง ไก่นะ ก็เดี๋ยวขากลับบ้านป้าดาวต้องนั่งแท็กซี่นะเจ้า อันนี้มันหลอดใต้ดินเนาะ บักตันเนี่ยก็ปวดขาแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะมันจะปวดขาตอนขึ้นบันไดเราเนี่ยกะเจ้า อืม ป้าดาเอามือกำมือถือเนาะ เออพอคนยังนอนเนี่ยเจ้า <laughs> ใต้ดินนี่มันเป็นสถานีรถไฟนะเจ้า คนเป็นไปทำงานมาเพิ่นก็มาทางนี้เนาะ ร้านเซเว่น เบิกเงินกันเจ้า นี่ธนาคาร เบิกเงินสักห้าหมื่นเงิน เงินหมดละ ต้องห้าหมื่นบาทปุ่นน่ะป้าดาวนี่ แล้วก็เน่ากด เอ ที เอ็ม กันเน่า เรียบร้อยละเจ้า ไปต่อ จะออกไปซื้อพักบ่ได้โอ้บ่ได้ไม่แอลนี่หลายปีแล้วเนี่ย สองปีได้แล้วเนี่ย มันใกล้บ้านเนี่ยเจ้า แต่มันเดินหลอดใต้ดินนี่ เวลาเขามาแอลนี่ก็หลายสโมงเหมือนกันนะมันกว้างเนาะ คนญี่ปุ่นกับมือถือกันคนเครื่องคนเครื่องอ่ะ คนกระทายเขากระทายเนาะ ถ่ายคลิปนั่นนะ อันนี้มันเป็นสถานีรถไฟนะเจ้าเนี่ย ปืนเนี่ย กำเดียวตอดไปซื้อพักนั่นป้าดาวคงบ่สะดวกบ่สะดวกกำโทรศัพท์เนาะ มันตะกร้ามันก็ดีกำไม่กันเนาะ เออมากินพักใต้ดิน แพงนะเจ้า สินค้าใต้ดินนี่แพงนะ ปะตันเนี่ยปวดแข้งนะ ตอนนี้ค่ะกลับบ้านต้องนั่งแท็กซี่นะเนี่ย ขึ้นบนดินนี่เจ้า ขึ้นที่ tower เฮ้ย อันนี้ป้าดาวอยู่เปิ้น tower นี่ละหนานี่นะ เดินไว้ก็ ข้างๆข้างๆก็เป็นร้านค้าเจ้า ขายเสื้อผ้านั่นแหละญี่ปุ่นนี่ โอ้ มันกว้างลงโกะลงโกนก็เดี๋ยวป้าดาวพามาทางนี้ดีกว่านี่ พอเสื้อผ้างามๆทั้งนั้นเลยเจ้า ถ้าไผ่ไม่แอลญี่ปุ่นมาแอลใต้ดินนี่นะ เอาเงินมาเยอะๆเนี่ยบ่ฮือป้าดาวเบิกเงินจะได้เอา เวลาป้าดาวมาใต้ดินเนี่ยป้าดาวต้องแวะเบิกสตางค์ เออ เสื้อผ้าตัวน้อยเนาะใส่มันได้ ป้าดาวต้องเสื้อเบอร์ห้าแอลมาหน่อย <laughs> โหได้เหรอ โอ้อันนี้งามเนาะ ตัวน้อยเจ้า ใส่มันได้ ใส่ไม่ได้ แต่กี้มันเป็นทางเดินเนี่ยเจ้าคนเยอะเยอะ มาร้านนี่นะมันหอมหอมเนี่ยกินเนี่ย กินมะพร้าว มะพร้าวมะพร้าวหอมขนาดเลย เป็นนมเป็นแบบป้าว่าเจ้าเนี่ยผลิตออกมาห้างนี่นะ ป้าดาวไทยลวกๆเนาะ จะไปทุกซอยทุกห่อมไปบ่ได้อะเจ้า นี่ป้าดาวจะมา หน้าร้านขายผักนี่แล้วนี่ต้องเข้าไปในบ่เนาะ เออรองเท้าเนาะ